ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาค เสด็จพระพุทธดำเนิน เข้าไปทางตำบลบ้านโกติ ทราบว่า พระองค์ ประทับอยู่ที่ตำบลบ้านโกตินั้น ณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาครับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราและพวกเธอ เร่ร่อนท่องเที่ยวไปตลอดกาลนานอย่างนี้ เพราะไม่ได้ตรัสรู้ ไม่ได้แทงตลอดอริยสัจสี่ อริยสัจสี่อะไรบ้าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราและพวกเธอเร่ร่อนท่องเที่ยวไปตลอดกาลนานอย่างนี้ เพราะไม่ได้ตรัสรู้ ไม่ได้แทงตลอด ทุกขอริยสัจ ทุกขสมุทัยอริยสัจ ทุกขนิโรธอริยสัจ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทุกขอริยสัจ ทุกขสมุทัยอริยสัจ ทุกขนิโรธ อริยสัจ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนี้นั้น อันเราและพวกเธอ ได้ตรัสรู้แล้ว ได้แทงตลอดแล้ว ตัดตัณหาในภพได้ขาดแล้ว ตัณหาที่จะนำไปเกิดก็สิ้นแล้ว บัดนี้ไม่มีการเกิดอีกต่อไป เพราะไม่เห็นอริยสัจสี่ตามเป็นจริง จึงต้องท่องเที่ยวไปในชาตินั้นๆตลอดเวลานาน อริยสัจเหล่านั้นนั่นเราและพวกเธอได้เห็นแล้ว ตัณหาที่จะนำไปเกิด เราและพวกเธอได้ถอนขึ้นแล้ว รากแห่งทุกข์ เราและพวกเธอก็ได้ตัดขาดแล้ว บัดนี้ ไม่มีการเกิดอีก นางอัมพปาลี หญิงงามเมือง ได้ทราบข่าวว่า พระผู้มีพระภาค เสด็จมาโดยลำดับ ถึงตำบลบ้านโกติแล้ว จึงให้จัดยวดยานที่งามงาม แล้วขึ้นสู่ยวดยานที่งามงาม มียวดยานที่งามงามออกไปจากพระนครเวสาลี เพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาค ไปด้วยยวดยานตลอดพื้นที่ที่ยวดยานจะไปได้ แล้วลงจากยวดยาน เดินด้วยเท้า เข้าไปถึงพุทธสำนัก ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้ว ได้นั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ทรงชี้แจงให้นางเห็นแจ้ง สมาทานอาหารร่าเริง ด้วยธรรมีกถา ครั้นนางอัมพปาลีคณิกา อันพระผู้มีพระภาค ทรงชี้แจงให้เห็นแจ้ง สมาทานอาหารร่าเริง ด้วยธรรมีกถาแล้ว ได้กราบทูลคำนี้แด่พระผู้มีพระภาคว่า ขอพระผู้มีพระภาค พร้อมด้วยพระสงฆ์ ทรงพระกรุณาโปรดรับภัตตาหารของหม่อมฉัน เพื่อเจริญบุญกุศล และปีติปราโมทย์ในวันพรุ่งนี้ พระผู้มีพระภาคทรงรับอาราธนาโดยดุษณีภาพ ครั้นนางทราบพระอาการที่ทรงรับอาราธนาแล้ว ลุกจากที่นั่ง ถวายบังคมพระผู้มีพระภาค ทำพระทักษิณแล้วกลับไป พวกเจ้าลิจฉวีชาวพระนครเวสาลี ได้ทรงสดับข่าวว่า พระผู้มีพระภาคเสด็จมาโดยลำดับ ถึงตำบลบ้านโกติแล้ว จึงพากันจัดยวดยานที่งามๆ เสด็จขึ้นสู่ยวดยานที่งามๆ มียวดยานที่งามๆออกไปจากพระนครเวสาลี เพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาค เจ้าลิจฉวีบางพวกเขียว คือ มีพระชวีเขียว ทรงวัฏฐาลังการเขียว บางพวกเหลือง คือมีพระชวีเหลือง ทรงวัฏฐาลังการเหลือง บางพวกแดง คือ มีพระชวีแดง ทรงวัฏฐาลังการแดง บางพวกขาว คือมีพระชวีขาว ทรงวัฏฐาลังการขาว ขณะนั้น นางอัมพปาลีคณิกา ทำให้งอนรถกระทบงอนรถ แอกกระทบแอก ล้อกระทบล้อ เพลากระทบเพลา ของเจ้าลิจฉวีหนุ่มๆจึงเจ้าลิจฉวีเหล่านั้น ได้ตรัสถามนางว่า แม่อัมพปาลี เหตุไฉนเธอจึงได้ทำให้งอนรถกระทบงอนรถ แอกกระทบแอก ล้อกระทบล้อ เพลากระทบเพลา ของเจ้าลิจฉวีหนุ่มๆของพวกเราเล่า จริงอย่างนั้นพะยะค่ะ เพราะหม่อมฉัน ได้นิมนต์ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข เพื่อเจริญบุญกุศลและปีติปราโมทย์ในวันพรุ่งนี้ แม่อัมพปาลี เธอจงให้ภัตตาหารมื้อนี้แก่พวกฉัน ด้วยราคาแสนกษาปเถิด แม้ว่าฝ่าพระบาท จึงพึงประทานพระนครเวสาลี พร้อมทั้งชนบทแก่หม่อมฉัน หม่อมฉัน ก็ถวายภัตตาหารมื้อนั้นไม่ได้พะยะค่ะ จึงเจ้าลิจฉวีเหล่านั้น ได้ทรงดีดพระองคุลีตรัสว่า ท่านทั้งหลายพวกเราแพ้แม่อัมพปาลีแล้ว ท่านทั้งหลายพวกเราแพ้แม่อัมพปาลีแล้ว จึงพากันเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคได้ทอดพระเนตรเห็นเจ้าลิจฉวีเหล่านั้น กำลังเสด็จมาแต่ไกล ครั้นแล้ว รับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่าใด ไม่เคยเห็นเทพเจ้าชั้นดาวดึงส์ ก็จงแลดูพวกเจ้าลิจฉวี พิจารณาดูเทียบเคียงดู พวกเจ้าลิจฉวีกับพวกเทพเจ้าชั้นดาวดึงส์เถิด จึงเจ้าลิจฉวีเหล่านั้น ได้เสด็จไปด้วยยวดยาน ตลอดพื้นที่ที่ยวดยานจะไปได้ แล้วเสด็จลงจากยวดยาน ทรงดำเนินด้วยพระบาท เข้าถึงพุทธสำนัก ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้ว ประทับนั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ทรงชี้แจงให้เจ้าลิจฉวีเหล่านั้น ทรงเห็นแจ้งสมาทานอาจหารร่าเริงด้วยธรรมีกถา จึงเจ้าลิจฉวีเหล่านั้น อันพระผู้มีพระภาค ทรงชี้แจงให้เห็นแจ้งสมาทานอาจหารร่าเริง ด้วยธรรมีกถาแล้ว ได้กราบทูลอาราธนาพระผู้มีพระภาคว่า ขอพระองค์พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ ทรงพระกรุณาโปรดรับภัตตาหารของพวกข้าพระพุทธเจ้า เพื่อเจริญบุญกุศล และปีติปราโมทย์ในวันพรุ่งนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนลิจฉวีทั้งหลาย อาตมารับนิมนต์ฉันภัตตาหาร ของนางอัมพปาลีคณิกา เพื่อเจริญบุญกุศล และปีติปราโมทย์ในวันพรุ่งนี้แล้ว เจ้าลิจฉวีเหล่านั้น ทรงดีดองคุลีแล้วตรัสในทันใดนั้นว่า ท่านทั้งหลายพวกเราแพ้นางอัมพปาลีคณิกาแล้ว ท่านทั้งหลายพวกเราแพ้นางอัมพปาลีคณิกาแล้ว และได้ทรงเพลิดเพลินยินดีภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาค เสด็จลุกจากที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาค ทรงประทำประทักษิณแล้วเสด็จกลับไป ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณตำบลบ้านโกติตามพระพุทธาภิรมย์แล้ว เสด็จพระพุทธดำเนินไปทางเมืองนาธิกา ทราบว่า พระองค์ ประทับอยู่ที่พระตำหนักตึกเขตเมืองนาธิกานั้น ส่วนนางอัมพปาลีคณิกา สั่งให้ตกแต่งของเคี้ยวของฉันอันประณีต ในสวนของตน โดยผ่านราตรีนั้น แล้วให้คนไปกราบทูลภัตตการแด่พระผู้มีพระภาคว่า ถึงเวลาแล้วพระพุทธเจ้าข้า ภัตตาหารเสร็จแล้ว ขณะนั้นเป็นเวลาเช้า พระผู้มีพระภาค ทรงครองอันตรวาสกแล้ว ถือบาตรจีวร เสด็จพระพุทธดำเนินไปสู่สถานที่อังคาสของนางอัมพปาลีคณิกา ครั้นถึงแล้ว ประทับนั่งเหนือพระพุทธอาฏที่เขาจัดถวาย พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ จึงนางอัมพปาลีคณิกา อังคาสภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ด้วยขาธนียะโภชนียาหารอันประณีตด้วยมือของตน จนพระผู้มีพระภาคเสวยเสร็จแล้ว ทรงนำพระหัตถ์ออกจากบาตรห้ามพัดแล้ว ได้นั่งเฝ้าอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง นางได้กราบทูลคำนี้แด่พระผู้มีพระภาคว่า หม่อมฉัน ขอถวายสวนอัมพปาลีวันนี้แก่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคทรงรับเป็นสังฆารามแล้ว ครั้นแล้วพระองค์ทรงชี้แจงให้นางอัมพปาลีเห็นแจ้งสมาทานอาจหารร่าเริงด้วยธรรมีกถา เสด็จลุกจากพระพุทธอาฏแล้ว เสด็จพระพุทธดำเนินไปทางป่ามหาวัน ทราบว่า พระองค์ประทับอยู่ณกูตาคาละศาลาป่ามหาวัน เขตพระนคร เวสาลีนัน